อันนี้เป็นคาเงโร่สาย ดราโกนิกโอเวอร์ลอร์ดปะทะนารุคามิสายกันเลตบัตเตอร์นะครับ เริ่ม คาเงโร่เริ่มก่อน ride จั่ว จบ draw ride จั่ว quick shield โจมตี drive check ไม่มี trigger damage check heal เข้า turn อืม ride โจมตี drive check heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage damage check critical เข้า turn จั่ว ride จากนั้น call โจมตี drive check front trigger damage check ตาคาเงโร่ stand and draw ride เป็นดราโกนิกโอเวอร์ลอร์ด อิมเจเนอร์กีฟอร์ด call rear guard counter blast ยิง call soul blast ของโอเวอร์ลอร์ด ตัวมอนพลังเพิ่มขึ้น ฟอร์ดไว้นี่ดีกว่า สามหนึ่งโจมตี vanguard ได้เช็ค ดี เอ็น ไฟเรดดากอน damage check front trigger สองห้าโจมตี ป้องกัน เข้า turn stand and draw ride Imaginary Gift Accel ทู Draw กันเล็ดเพียบในมือ กดบายตอนนี้ไม่คุ้ม คอ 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 เอ๊ะ อาจคุ้มก็ได้ สามหมื่นสองขีโจมตี ปล่อย front มือที่แถวหน้า front บวกมือที่แถวหน้า โดนไปสอง damage สี่สองโจมตี ปล่อย เข้า turn Stand and Draw Ride Force Superior Call นีโอเฟม สลับตำแหน่ง Call ไฟเรดดราก้อน Soul Blast Counter Blast โม่กอง ยิง rear หนึ่งใบ สองหมื่นโจมตีแวนการ์ด ป้องกัน สองแปดโจมตีแวนการ์ด ไม่ป้องกันได้เช็ค draw trigger พลังให้ rear guard จั่วการ์ดหนึ่งใบ เอ๊ะ พลังนี้ดีกว่า damage check front trigger บวกในแถวหน้า skill ของ Overlord ทำงาน counter blast ทิ้งมือ สองใบ Stand Stand สามหกโจมตี ไม่ป้องกัน เช็ค damage check โจมตีสามหมื่น ป้องกัน เข้า turn Stand and Draw Ride Accel จั่ว Call ทิ้งมือหนึ่งใบ counter blast บายบาย โจมตีแวนการ์ดสามหมื่น perfect guard ทิ้งมือหนึ่งใบ ได้เช็ค ไม่มี trigger หมื่นเจ็ดโจมตี ไม่ป้องกัน damage check เข้า turn Stand and Draw Ride เป็น The Gate อีกครั้ง Imaginary Gift Force ชุบ ได้ ขยับนีเฮเลมเนฮาเลมมาข้างหน้า โอนันบัส เฮเลมโจมตีเรียกาศ สองหมื่นโจมตีแวนการ์ด ป้องกัน สองแปดโจมตีแวนการ์ด อืม Perfect Guard Life check Counter Blast ของแวนการ์ด ทิ้งมือสองใบ Stand double look โจมตีแวนการ์ด ไม่ป้องกัน ได้เช็ค critical trigger อืม ป้องกันไปก็โดยนี่ตีต่อ damage check heal trigger ปาฏิหาริย์ ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งพลัง ให้แวนการ์ด สามแปดโจมตีต่อสองสอง ป้องกัน Stand and draw คอ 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 สกิลของเดซไซ โซบาร์ ยิง หนึ่งสี่โจมตี โซบาร์ บาย ตัวนี้บวกสามพัน ป้องกัน ห้าพัน ห้าพัน โจมตีแวนการ์ด พี จี ทิ้งมือหนึ่งใบ ไรเช็ค ไม่มี trigger โจมตีสองสี่ ป้องกัน สองเจ็ดโจมตี ป้องกัน เข้า turn Stand and draw final turn มี choice อยู่สองเรื่องเอาอะไรดีครับท่านผู้ชม เท่ๆด้วย ดี เอ็น ขยับขึ้นหน้า จากนั้น call วินแปดโจมตี Intercept สองสามโจมตีแวนการ์ดและลืมฟอร์ส สามสามได้เช็ค heal trigger ส่งพลังให้เดอะเกรที่เป็นเดียกาศฟื้นฟูหนึ่ง damage damage check แพ้ จบที่ เอ็น จบแล้วนะครับ มังกรไฟเอาชนะไปได้ มังกรสายฟ้าแพ้แพ้ไปแล้ว